สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกคลิปครับ มื้อนี้มาเบิ่งว่า ทางแม่ครัว เฮามีหยังให้ทีมงานได้รับประทานกันนะครับ กับข้าวเฮ็ดหยังให้ ทีมงานเพชรลำเพลินได้กินกันพี่น้อง
เดี๋ยวตำ
สวัสดีครับ
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องหยังน้อเนี่ย
เจนนะคะ
ครับผมกำลังตำหยังอยู่ครับ
ตอนนี้ตำเครื่อง
ใส่ออม
เครื่องไว้ใส่ออม
ใส่ออม นี่อีแม่เฮาครับมื้อนี้เฮ็ดออมหยังแม่
ว่าสิ ออมปลาดุกปลาบันที่พัดกะหล่ำปีใส่หมู
โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
ใส่ผักหลายอย่าง
ใส่ผักหลายอย่างใส่ผักหลายตัวค่อยสิแซ่บออม ถ้าใส่ผักหน่อยก็บ่แซ่บเด้
ผักร่วม ใส่ผักร่วม
ใส่ผักรวมมิตรเนาะ
ผักซี่ผักเขีย
ผักชี
บักอือบัก ฟักทอง
อันนี้บักฟักเนาะอันนี้บักฟักพี่น้อง อันนี้บักอื้อ เรื่องเหลืองนี่แม่นรสบักอื้อ อันนี้บักเขือครับผมบักเขือ
คอยกับผักซี่
ครับผม อันนี้ผักชีลาวครับผมใส่ออมหอมๆ ใบแมงลักเขาอยู่ใส่เนี่ย
ไปแบ่งหลักอยู่ในถัง
ใบแมงลักในถังมันจะอ้อมปลา อันนี้ก็เป็นปลาดุกพี่น้องปลาดุกสดๆครับผมจากตลาดครับผม ไปจ่ายตลาดมาแล้ว ผมพูดผักอีตูพี่น้อง ผักอีตูหรือใบแมงลัก
ผัก คุณตู่ค่ะ
ครับผม ถ้าต้องบอกมวนเด้พระหามเอิญอีพี่น้องต้องเอิญคุณตู่ครับผม
แม่
เป็นผักคุณตู่
ครับผมอันนี้น้องเจนนี่กำลังตำพี่น้อง
แม่นตำเครื่อง
ตำเคียงครับผม
จะเอาไว้ใส่นะคะ
เคียงเฮานี่ใส่หยังแหน่
กะมีตะไคร้แล้วก็พริกแห้งแล้วก็หอมแดงที่ขาดบ่ได้จ้ะ
ได้ใส่กระเทียมนำบ่
อ๋อจ้าบ่ใส่
บ่จ้ะใส่แต่หอมจ้ะ
บ่ได้ใส่เนาะ เวลาตำเฮาต้องใส่เกลือนำบ่ครับ
ใส่ครับ
ใส่จ้ะ
ใส่เพื่อให้มันเป็นหยังแม่
ให้มันเพิ่มนัวบ่เปลือง
ให้ นัว
บ่เปลืองปลาแดกเนาะ
ปลาแดก มันนัวให้รสชาติมันกลมกล่อม
ครับผม บางคนอาจจะบ่เคยเฮ็ดกับข้าวอาจจะบ่รู้เรื่องนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
สายเขาแล้วพี่น้อง จั่งซี้ล่ะคนดัง ดังแล้วพี่น้องเว้าออกไหม
แม่โทรมาดอก
ตำแห้งๆล่ะตำแห้งๆ
แหลกคือเก่า <laughs> ใส่คนตำกับเครื่องบดกะ แตกต่างนิดนึงนะคะ
แม่นบ่
จ้ะ
เครื่องบดนี่เป็นจั่งใดครับ
มันกะสิละเอียดเร็วกว่ากันแต่ว่าการใส่คนตำเนี่ยก็สิช้าจัก
ยังลูก
แม่นคนตำมันต้องใช้มือโขก
หน่อยจ้ะ
ฮะ
แม่น
เนาะ
จ้ะ
โอ้มือแม่มันไปถือกแม่อยู่ในกระเป๋าแม่จับไปมันไปกดเทียบไปเลย
เบิ่งพี่น้องการตำเพิ่น
แต่ว่าถ้าการตำเองด้วยมือมันก็สิรสชาติมันก็สิแซ่บกว่ากัน
แม่นบ่ จัดไปครับผมแซ่บๆเด้อเฮ็ดกับข้าวเนี่ย
ค่ะ
สิท่าชิมว่าสิแซ่บบ่แซ่บ
เขาไล่สดเพื่อน
นี่พี่น้องวิธีการตำพี่น้องกลางแดด โอ้ยคืออารมณ์ดีแต่พ่อ
ไปโหลดเพลงไง
ไปโหลดเพลง
เพลงกูได้ลองเอาไปบ่กูจ้างมาด่าหลาแล้วเบิ่ง
แม่นบ่
มาเจ้าด่าหลา
เพลงหยังพ่อเพลงหยัง ไอ้
เมียเด้ออายบ่แม่นควายลามยุทธง
โอ้ยคือเสียงม่วนแต่อีพ่อตู่เฮา ลุงตู่ครับผมขยัน
20กว่าละ20 21ยังก็ล้านยังก็
21 ล้านวิวอ๋อ
เอาอยู่ ดังอยู่ดังอยู่แสดงว่าแน่นอน
พ่อกินข้าวแล้วบ่
ยังไม่ได้กินอยู่
บ่ได้กินอยู่
หาอยู่ไหม
หาอยู่ทางอ้อมปลาดุก
แม่นแม่นแม่น
อ้อมปลาดุกกับผัดผักบ้างครับผม
แม่ครัวนี่แม่ครัวใหม่บ่
อันนี้แม่ครัวใหม่ครับผม
อันนี้ซื้อมาจากไหนครับ
เจนค่ะ
คืองามนะครับ อยู่บ้านไหนครับเนี่ยครับ
อยู่เลยค่ะเป็นคนคนหนอง
บอก
เลยครับผม
โอ้
เลยสารคามนี่
มีแฟนแล้วเหรอครับเนี่ยครับ
โสดค่ะบ่สนใจเฮียตอนนี้เอาเลี้ยงงานก่อนค่ะ
โสด คนก็สวยให้กับเขาวก็เปลี่ยนเนาะ
แม่น
โอ้
จังซี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เขาก็เป็นตาเอาไปเป็น ลูกสะใภ้อยู่เด้
มาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
มากับโมจ้ะ
โอ้ มาทีมงานบูมมันบอกทีมงานบูมหรือมาต่างหาก
อันนี้มาต่างหาก
โอ้
ส่วนอีแม่หน่อยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เตรียมโต๊ะขายของแล้วพี่น้องจังได้ก็อย่าลืมมาสนับสนุนแม่หน่อยแหน่เด้ออุดหนุนแม่หน่อยเฮาเนี่ย
จดจัด
อุดหนุนน้ำอุดหนุนลูกชิ้นแม่หน่อยเฮานำแหน่เด้อ
หาสักเชือกเลย
ครับผม
คนติดตามหาสักเชือกกันนะ
ตอนนี้คนติดตามสักจึก40 140ครับผม จังไดพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตาม ศักดิ์ชัยน้ำเด้อครับผม กดติดตามกด Subscribe สับใบบักกูดบักเวอร์มะนาวไปจังสั้นแหละ
เอาปลาดุกหมกหมอ หมกหมอเออ
ช่วยสอนนะ โอ้อันนี้คือทรงคือแอปเปิ้ล
มันแหลกแล้วบ่ล่ะ
แหลกแล้ว
แหลกแล้ว
ใส่หอม
ใส่หอม ใส่หอมแดงลงไปโขให้เข้ากันพี่น้อง
ไหนคุณหาช้อนที่ไหน
ทางอีเมลเข้ากะ เนี่ย
มะเขือนะคะ ว่ามะเขือ
ซอยบักเขียเพิ่นว่า ใส่เกลือน้ำแม่นบ่แม่ นี่เกลือครับผมห้อยลงไปครับผมบ่ต้องย่านเข้มเกลือเท่าไหร่
เดี๋ยว
นี่แหละครับผมแม่ครัวเพชรลำเพลินเฮาครับผม แม่ก็มาเฮ็ด แต่ว่าแม่ก็สิได้ขึ้นกรุงเทพอยู่เนาะ ขึ้นจันทน์พี่น้องแม่เพิ่นสิไปทำงานที่จันทน์ แต่ว่าก็สิมีคนมาแทนอยู่เนาะแม่เนาะ
มีอยู่ให้พี่สาว
มีคนมาแทนครับผมให้พี่สาว เพราะว่าปกติแม่เฮานี่ เก็บผลไม้อยู่จันทบุรีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม
ฉันสิไปนำเราอยู่เลยสั
ครับผม
ฉันสิไปจัน
เก็บแล้วแล้วก็จังได๋ก็อย่าลืมลูกๆเพชรลำเพลินแหน่เด้อถ้าไปเก็บทางจันทน์นั่น
อืม จ้า
ส่งมาให้ลูกๆทีมงานเฮากินนำแหน่ซั่นดอก
อ่า
พอได้คู่แข่วกันกินซั่นดอกแม่
เออจะได้กู้แขวกันบ่
อันใดแซ่บๆก็ส่งมาให้ลูกกินนำนั่นตั่ว
ส่งกะส่งได้อยู่แล้วมา
ไปพุ่นกินข้าวมาพี่กินปลาคือจั่งเพิ่นว่านั่นตั่วแม่
แต่คุณซุมเล่ามานี่ซุมเฮียน
<laughs> เออ
อืม ได้แล้วง่าย
เบิ่งพี่น้องนางงามมาเขา
บ่แม่นฉันสิหุงข้าว
นางงามสิหุงข้าวพี่น้องเบิ่งชุดหุงข้าวพี่น้องเบิ่ง ได้แต่ใดมาชุดนี้นี่
อีฉันจะหุงข้าว เพราะฉันกินข้าวเจ้า
อ๋อ คุณเป็นคนไทยเหรอคะ
ไทยสิ
ไทยอะไรคะไทยกาฬสินธุ์
ไทย บัตรประชาชนก็คนไทยอยู่นะจ๊ะ กินข้าวเจ้ามันจะย่อยง่ายค่ะ
ครับ นี่พี่น้อง จังซี่แหละพี่น้องครับ อยู่นำกันเฮฮาปาร์ตี้ พูดคุยกันเล่นครับผมม่วนๆพี่น้อง จังใดพี่น้องก็อย่าลืมเด้อครับผมมื้อนี้ครับผมวันที่21นี้ครับผมกลุ่มปิดพิเศษครับผม มีดารารับเชิญแขกรับเชิญคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรคุณแม่พิมพ์ใจเพชรพระดานชัย คุณพี่บูธจักรพันธ์เพชรลำเพลินโหลดเนาะพี่น้องเนาะอยากให้เพิ่นมาอยู่นำอยู่ <laughs> พี่บูธจักรพันธ์นะครับผม ให้พี่น้องโอนไปที่บัญชีกสิกรไทยเด้อครับผม 115-358-5888 ครับผมอภิรดียุบลเนาพี่น้อง บัตรละ99บาทครับผม พี่น้องสนับสนุนเพชรลำเพลินฮานำเนเด้อครับผม จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องศักดิ์ชัยเพชรลำเพลินนำเด้อพี่น้อง ครับ ตำแดกเลยมันบ่ แดกเลยพี่น้อง
มันแหลกแล้ว
เบิ่งตะเคียงแล้วก็เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องครับ แซ่บแน่นอนเบิ่งแต่คนตำโลด คนตำงามปานนี่จังใดก็ต้องแซ่บ นี่แหละพี่น้องการอยู่การกินของ ทีมงานเพชรลำเพลินเฮาครับผม อยู่ง่ายๆกินง่ายๆพี่น้อง มีหยังก็หาสู่กันกินครับผม อยู่กันแบบพี่น้อง ครับผม อยู่นำกันก็ต้องฮักแพงกันพี่น้องมีหยังก็ต้องกินนำกันครับผม ดูแลกันครับผม เราคือครอบครัวเดียวกันแล้วครอบครัวเพชรลำเพลินครับพี่น้อง
อันเจ้าเสียฟักหมูเข้าหม้องใด
จังใดท้ายคลิปนี้ จังใดก็ขอฝากพี่น้องกดติดตามกด
ทางพุ่น
Subscribe ให้ศักดิ์ชัยนำแน่เด้อ
ทางมองเขามาอ่อน
ช่องศักดิ์ชัยเพชรลำเพลินครับผม ท้ายคลิปแล้วพี่น้อง จังใดก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม